วันนี้ Yaisom ก็เข้าสวนมาเก็บมะเขือพวงอีกแล้วค่ะ มะเขือพวงไร้หนาม ตัดแต่งแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้ใกล้จะหมดชุดที่สอง รุ่นที่สองค่ะ เวลาเกิดเพิ่นก็เกิดพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง รุ่นอ่อนก็บ่ค่อยหลาย ก็ตัดแต่งแบบนี้เลย ตัดออกไปนำ ก็สิได้ชะลอในการเก็บอีก ดกเกินค่ะ อันนี้ตัดไปแล้วสามต้นค่ะพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเช้าเอาไปให้แม่ค้าเพิ่นก่อนเพิ่นสั่งเนาะ อันนี้สั่งสองเจ้า เจ้าละห้ากิโล ก็ประมาณนี้ค่ะ ตัดไปเลย โล่งโจ้ง ปกติก็ตัดแต่งใบไปนำ แต่ Yaisom ก็โอ้ยุงนำเนาะพี่น้อง เฝ้า เดี๋ยวแดดเดียวครึ้ม สามต้นพี่น้อง ตัดกิ่งลงไปแบบนั้นแล้วก็ขนาดยาวเลย Yaisom แล้วก็ตัดได้ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เกินห้ากิโลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเหลือก็จะเก็บไว้อีก เก็บไว้ให้เจ้าต่อไปเนาะค่ะ อันนี้แหละงานประจำในสวนค่ะพี่น้อง แต่ละวันช่วงนี้ก็เก็บมะเขือพวง แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมค่ะ พอได้ใช้ซอยไป ลูกอ่อนก็สิเป็นเงาค่ะ เงาใส อันนี้ลูกเริ่มแก่แล้วค่ะ เป็นขุ่นๆเนาะ ไม่ค่อยเงา แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ มะเขือพวงเกือบมีแต่รุ่นนี้แหละค่ะ พี่น้องเริ่มแก่แล้ว ถ้าแก่ก็คงสิปล่อยไปแล้วก็ตัดแต่งไปเลยค่ะ สามต้น ได้ประมาณนี้ แบบนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย หน่วยแก่แล้วเนาะ จนเป็นสีเขียวเข้ม ทั่วสวนมีแต่รุ่นนี้แหละค่ะ รุ่นที่สอง ใกล้สิเบิดรุ่นแล้วเพิ่นก็ฟ้าวเร่งเลยค่ะนี่ โดนน้ำฝนแห้งตึงเร็วมะเขือก็ได้ ลูกน้องก็ห่มอยู่เนาะ เขียวหลายก็บ่เอาค่ะ เกือบแก่แล้วค่ะพี่น้องกลางๆค่อนขึ้นไป แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่เสียดายนะพี่น้อง เพราะว่าดกเกิน ปลูกหลายเกิน ถ้าปลูกประมาณสิบต้นไปพี่น้อง สิบต้นนี่ก็พอ พอเริ่มเก็บก็จังเริ่มปลูกใหม่แบบนี้เนาะ ไม่ต้องปลูกเยอะ ถ้าไผคิดสิปลูกค่ะ ก็พอได้ขายอยู่ แต่ว่า Yaisom ปลูกเยอะเกินไป ร้อยกว่าต้นเนาะ ร้อยห้าสิบต้น เอาไปชั่งแล้วก็ส่งเจ้าของแรกแล้วค่ะ ส่งคนแรกไปแล้ว ออเดอร์ ห้ากิโลเศษๆอยู่ค่ะ ปลายไปอยู่บริเป๊ะ เอาให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่า Yaisom ตัดออกแบบไหน ตัดกิ่งยาวๆเลย อันใดบ่ถึงก็โน้มลงมาค่ะ ตัดเลยนี่โล่งโจ้งไปเลย ยิ่งตัดยิ่งมันค่ะพี่น้อง คือว่าโล่งไปเลยนะ สบาย ตอนแรกก็ว่าบ่อยากตัด ถ้าเรามี เขาเอิ้นใด มีโอกาสมีได้มะเขือพวงออกเรื่อยๆเนาะ ก็บ่ต้องตัดแต่งหลายค่ะ อันนี้ Yaisom แบบ สโลว์การเก็บ เลยตัดออกโล่งๆเลยค่ะพี่น้อง บ่อยากให้ <laughs> บ่อยากให้เกิดหน่วยไว <laughs> โอ้ย อยากให้สโลว์ให้หยุดๆไปแน่นะ เป็นช่วงๆไปแต่ Yaisom ก็สิบ่ได้ตัดแต่งเบิดปานใดดอกค่ะ ทยอยเบิ่งไปในหั้นแหละเนาะพี่น้องแล้วแต่โอกาสนำค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ รอบ รอบสองนี่สิตัดแค่สองต้นค่ะ ตัดแล้วนี่กองกองไว้ ตัดแล้วก็กองไว้แบบนี้แหละค่ะ โล่งโจ้ง รวมแล้วห้าต้น มื้อนี้ ใบเหลืองนี่ก็คือสิเบิดรุ่นที่สอง แล้วก็บ่ได้ปุ๋ย บ่ได้อาหารหยังเลยค่ะ เฮาก็เบิ่งโอกาสไปนำเนาะ บ่แม่นทันได้ทันใส่นะพี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดพ่นฮอร์โมนนี่ก็สิออกดอกแล้วก็ติดหน่วยดก นั่งตัดประมาณนี้แหละค่ะ นั่งพื้นบ่ได้เพราะว่าดินเปียกพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม บางทีก็ฟ้าว คือเดี๋ยวก็ฝนสิตกนี่แหละค่ะ มาค่ะพี่น้องมาตัดมะเขือพวงน้ำ Yaisom นี่ กระจุกใดแก่แน่ก็บ่เอาค่ะพี่น้อง เลือกเอานำ เพราะว่ามีเยอะ ตัดเบิดต้นเลยรอบนี้ ชุดที่สอง บ่ได้แท้มะเขือพวงนี่เกิดเป็นชุดๆไปเนาะพี่น้อง เป็นรุ่นๆไป รุ่นแรกเก็บไปแล้วนี่ พอหน่วยเขาเริ่มแก่ โอ้ย ดกบาดนี้ เอาบ่ทัน เพราะว่าไม่มีตลาด ปลูกเยอะ บ่ได้ศึกษา บ่ได้หาความรู้ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าเก็บได้นานมะเขือพวง Yaisom ยังสิทยอยตัด แล้วก็ปลูกไม้ผลไว้อยู่ค่ะ อันนี้มันเป็นพืชน้อยเนาะ เราอยากเอาออกเอาไว้ก็แล้วแต่ ก็แบบนี้แหละเก็บได้นานอยู่ค่ะ ปัญหาเพี้ย Yaisom เด้อ ตัดแล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ที่ Yaisom ตัดเมื่อกี้สองต้น เอาไปบวกเพิ่มที่เหลือประมาณกิโลกว่า เพราะว่า รอบแรกได้หกกิโลเศษๆค่ะ อันนี้รุดมือ จักเว้าหยังไปแล้วบัดนี้ลืมโอ้ย บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเอา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม Yaisom ว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้อง โอ้ยแนวนี้แหละเบ้อ ว่ามะเขือพวงว่าซั่น เออ ปัญหา เออ คิดออกแล้ว อัน ช่อดอกหลายๆแบบนี้เนาะ กำลังติดหน่วยเราก็เก็บไว้ บ่แม่นว่าตัดแล้วก็ บ่ได้เก็บก็เก็บได้เล็กน้อยค่ะ ที่ Yaisom บ่ได้ตัดออกนั่นแหละ ที่ตัดออกอะ เพื่อเพิ่น แตกยอดแตกแขนงเกิดดอกใหม่เนาะค่ะ ปัญหาเพลี้ยหนอน Yaisom คือช่วงนั้นเนาะ เกิด ตัดใบออกค่ะ ตัดใบออกเยอะๆ ต้นไหนที่เป็นเพลี้ยแป้ง Yaisom ตัดกิ่งออกยาวๆเลยค่ะ อันนี้ก็มีคือกัน บอกตามตรงคือ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย อันนี้คือความจริง เพราะว่า Yaisom ดูแลเอง เก็บเองค่ะ พอลูกเพิ่นก็มาซอยคนละเทื่อ ได้คนละคู่ค่ะพี่น้อง นอกนั้น Yaisom ลุยคนเดียว นี่ อัน อันที่เหลือค่ะ เหลือจาก เจ้าแรก นั่งตามสบายพี่น้อง นั่งแบบนี้เลยเนาะ เฒ่าอะไรเจ็บแข้งเจ็บขา เอามาใส่ถุงแบบนี้เลยเนาะ เฮาก็ชั่งห้ากิโล เจ้าละห้ากิโล Yaisom ขายก็บ่ได้แพงค่ะ อันนี้คืองานในสวนเนาะ ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ ก็บ่แม่นทุกมื้อเนาะ บางทีทุกวันก็มี บางทีก็สองวันสามวันแบบนี้ บ่ได้ออกทุกมื้อก็เลยมะเขือใหญ่เร็วค่ะ เวลาสิใหญ่ เวลาเพิ่นสิแก่ก็แก่ไวอีก ก็เลยเอาบ่ทันค่ะ ก็เลยเสียของไปแบบนี้ เพราะว่าไผๆก็ปลูกแบบนี้เนาะ ไม่มีตลาด บ่เป็นหยัง เอาเท่าที่ได้ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง จะเหลือเล็กน้อย เหลือเล็กน้อย Yaisom ก็สิเลือกเอาที่แก่เนาะ กระจุกที่แก่ออก ก็มีพวงแก่พวงอ่อน เลือกเบิ่งเอานะฮั่นแหละ นอกนั้นก็จะไปให้วัวกิน เพราะว่าแก่หลายแม่ค้าเพิ่นก็สิว่า นี่ ก็แถมไปเล็กน้อยค่ะ บ่แม่นเป๊ะ ต้องแถมบ้างเล็กน้อย นี่คือกิจวัตรประจำวัน Yaisom เข้าสวนเก็บมะเขือพวง บางทีก็เข้าเลาะสวนมะพร้าว เอามะพร้าวไปส่งค่ะ ทำงานสวนเกษตรบ้านๆในแต่ละมื้อ พอได้แลกเปลี่ยนเนาะ แลกเปลี่ยนกัน เอาได้อันนี้ก็ไปเอาอันนั้นมากินแบบนี้ รายจ่ายแบ่งปันกันไปนะฮั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ